สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับรายการไร้สาระนะครับ รายการไร้สาระวันนี้นะฮะมาชมพระ <coughs> เคยเห็นกันบ้างหรือเปล่าครับพิมพ์นี้ทรงนี้นะครับ อ่าเป็นพระเนื้อดินนะฮะเป็นพระเนื้อดินผสมผงว่านยา ฮะผมเนื้อดินผงกระเบื้องเออผสมผงว่านยาต่างๆนะครับอันนี้เป็นพิมพ์ของหลวงพ่อโบวัดศิลาชลเขต นครศรีธรรมราชนะครับ อ่า ปีสองพันห้าร้อยเก้า จัดสร้างนะครับ ก็พศก็ลึกนะฮะก็ลึกพอสมควรนะครับ ลึกไม่ใช่ลึกพอสมควรลึกมากนะฮะ ปีสองพันห้าร้อยเก้านะครับ ด้านหลังก็จะเขียนมียันอุนะฮะแล้วก็เขียน อ่านว่ายังไงอ่ะ อ่านเผินๆ ที่ผมเห็นเนี่ยอ่านว่าสุขนะ <laughs> อ่านว่าสุข หลายคนที่ไปเห็นพระพิมพ์นี้นะฮะ ก็จะหลงเข้าใจว่าเป็นพระ ของหลวงปู่สุขวัดโพทรายทองเออคนจะสับสนกัน อ่า คนจะสับสนกันว่าเป็นเป็นเป็นพระของหลวงปู่สุขวัดโพทรายทองปีสิบห้าใช่ไหมเออ แต่แต่หลวงปู่สุขท่านมรณะปีสิบสองไม่ใช่เหรอฮะเออ <laughs> หรือเปล่าไม่แน่ใจนะแต่ว่าคนส่วนมากจะสับสนนะจะสับสนจะคิดว่าเป็นของหลวงปู่สุขวัดโพไซทอง นะครับแต่ว่าหลังจากที่ <coughs> ได้ค้นนะฮะค้นข้อมูลแล้วนะครับเป็นของวัดศิลาชนเขตนะครับ จัดสร้างขึ้นปีสองพันห้าร้อย เก้า นะครับแต่ไม่ทันหลวงพ่อโบนะครับหลวงพ่อโบเนี่ยเป็นเกจิโบราณนะเป็นเกจิอ่า <coughs> ของภาคใต้อ่ะ ท่านมรณภาพก่อนปีสองพันห้าร้อยนะครับท่านพล ถ้าจำประวัติไม่ผิดเนี่ยท่านมรณภาพก่อนปีสองพันห้าร้อยนะครับแต่ปีเท่าไหร่ผมจำไม่ได้นะครับ อ่าไม่ทันท่านนะครับเป็นพระที่ทำขึ้นไม่ทันท่านนะครับแต่ว่าออกวัดศิลาเออชนละเขต ถ้า อ่าออกเสียงถูกไหมเนี่ยนะครับ ก็ไม่ทันท่านนะครับแต่ว่าพิธีปลุกเสกเนี่ยนะฮะ จัดได้ดีมากใหญ่มากนะครับ ลายน้ำ เออ เขาเรียกกันนะ พิธีใหญ่เออพิธีใหญ่ปลุกเสกพิธีใหญ่นะครับแล้วก็ อ่า เขาเรียกว่าอะไรล่ะ อ่า ปลุกเสกอยู่เก้าวัดไหม เก้าวัดสิบเอ็ดวาระเออเก้าวัดสิบเอ็ดวาระนะนะถ้าจำไม่ผิดนะฮะ ก็ ปลุกเสกถึงเก้าวัดเลยทีเดียวนะสิบเอ็ดวาระนะฮะ รายนาม เกจิอาจารย์ที่ปลุกเสกก็มีหลวงพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์นะครับหลวงพ่อเขียววัดหลงบน เออพระครูประหลัดชูวัดป้อมแก้วไหมวัดป้อมอะไรนะ <laughs> อะไรประมาณนั้นน่ะนะฮะแล้วก็เกจิสายใต้อีกนะพระอาจารย์นำวัดดอนศาลา เออแล้วก็ อ่าเกจิทางภาคกลางก็หลวงปู่โต๊ะ อ่าหลวงปู่โต๊ะหลวงพ่อทองอยู่หลวงพ่อกีวัดหูช้าง นะฮะแล้วก็ หลวงพ่อนอวัดกลางท่าเรือหลวงพ่อเทียมวัดกษัตราธิราช เออ สายวัดป่าก็มีหลวงปู่เทศเทศรังสีนะหลวงตามหาบัว อ่าวัดบ้านตาดอ่าหลวงอะไรนะ วัดอภัยวันเนี่ยจำไม่ได้เออ <laughs> เยอะมากหนึ่งร้อยแปดรูปนะฮะที่ที่จัด ที่ที่ร่วมปลุกเสกในในในพระรุ่นนี้นะฮะแล้วก็สมเด็จ นะสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะฮะในหลวงรัชกาลที่เก้าเสด็จในพิธีด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นพระที่พิธีใหญ่มากนะเห็นองค์เล็กๆจิ๋วๆอย่างนี้นี่ นะฮะก็อ่า เรียกอะไรนะเต็มไปด้วยเออเต็มไปด้วยความขลังความศักดิ์สิทธิ์อย่างแน่นอนนะครับ อ่าองค์เล็กๆนะฮะด้านหลังเขียนอย่างนี้นะฮะ แต่คนไป <laughs> ที่แรกไม่ใช่คนทั่วไปหรอกผมเนี่ยคิดว่าเป็นหลวงหลวงปู่สุขวัดโพไซทองเลยเออ แต่ดูไปดูมาเออเอ้าเขาบอกว่าเป็นหลวงพ่อโบวัดศิลาชลเขตนะฮะสร้างย้อนยุคนะฮะไม่ทันท่านนะครับ ไม่ทันท่านไม่ทันหลวงพ่อโบนะครับแต่ว่า พิธีจัดสร้างดีมากนะฮะแล้วก็เป็นพระที่มีประสบการณ์สูงด้วยนะฮะ อ่า เมตตาแคล้วคลาดนะแคล้วคลาดปลอดภัยออกทางคุ้มครองสายใต้ไม่ต้องห่วงนะฮะ เออนะฮะมีความเขาเรียกอะไรนะ มีความเฮี้ยนนะฮะมีความแบบอ่า อะไรนะเขาเรียกอะไร มีความแบบ เขาเรียกอะไรอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์นี่ก็ว่าเออมีแน่นอนแหละสายใต้นะฮะ ก็จะประมาณนั้นนะครับ ส่วน ราคานะครับราคาก็ อืมคนไม่รู้จักหรือเปล่าไม่ค่อยมีราคาเนาะราคากลางๆก็ตีไว้ไม่เกินพันห้า สวยๆก็ไม่เกินพันห้าแต่ว่าซื้อขายกันจริงๆไม่รู้เท่าไหร่ผมก็ไม่ได้เขาเรียกนะผมก็ไม่ได้รับเช่าปล่อยเช่านะฮะก็ไม่ได้ทำการซื้อขายก็เลยไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่กันแน่ นะฮะอย่างคนจะเจอทั่วไปก็น่าจะอยู่ที่ประมาณราคาที่จับต้องทั่วไปก็ประมาณสักเออ
วิถีคนจร วิถีแห่งชีวิต วิถีแห่งความสุข
ราคาที่เช่าหาทั่วไปแบบเออง่ายๆก็ประมาณ สามสี่ร้อย ไม่เกินนี้หรอกมั้ง เนาะ น่าจะไม่เกินห้าร้อยหรอก เนาะ ไม่เกินห้าร้อยไล่ตั้งแต่ร้อยสองร้อยสามร้อยถ้าออก ถ้าออกนอกพื้นที่หมายถึงไปที่ภาคอื่นคนไม่รู้จักก็เพอๆก็องค์ละยี่สิบบาทแหละครับ <laughs> ก็แล้วแต่เนาะตาดีได้ตาร้ายเสียนะฮะเพราะว่าบางทีก็อยู่ในกองไงคนก็ไม่รู้เป็นอะไรไง เออคนก็มองข้ามเนาะลักษณะพระก็ไม่ได้คมชัดหน้าตาอะไรไม่ได้คมชัดเท่าไหร่คนก็อาจจะมองข้ามไป นะครับก็เลยทำให้บางคนก็รู้จักก็จะเช่าได้ในราคาที่ถูกก็คือ องค์ละร้อยองค์ละสี่สิบห้าสิบบาทนะฮะอาจจะเจอนะครับก็ จดจำ รูปทรงนะฮะไว้นะครับเผื่อไปเจอ เผื่อไปเคลียร์กองประคองชีพนะเผื่อเจออยากได้พระที่เขาเรียกไงนะ ราคา ราคาย่อมเยาแต่พุทธคุณนี่ อ่า พุทธคุณนี่ ไม่ได้เคลียร์นะไม่ไม่ไม่ได้ย่อมเยาตามราคานะครับ แขวนเดี่ยวได้เลยนะครับอ่าใครมีนี่แขวนเดี่ยวได้เลยนะฮะรับรองจี๊ดแน่ <laughs> จะพลังจี๊ดปี๊ดสุดอย่างที่เขาว่านะฮะ นะครับแขนเดี่ยวได้เลยนะพระรุ่นนี้ก็พศพิธีการจัดสร้างพศก็ลึกเกจิอาจารย์ก็ชั้นนำระดับประเทศที่ร่วมกันปลุกเสกให้นะครับใครเจอใครอยากได้พระเนื้อผงองค์เล็กๆนะฮะองค์เล็กๆแขวนคอให้เด็ก เออแขวนให้เราคุ้มครองนะฮะหรือแม้กระทั่งสุภาพสตรีไม่อยากแขวนองค์ใหญ่ อันนี้ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งพิมพ์หนึ่งนะฮะที่ที่ที่ผมนำมา ทำคลิปให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันนะครับ ก็ โอเคนะครับสำหรับรายการไร้สาระนะครับก็ทำคลิปสั้นๆนะฮะก็นำพระใหม่บ้างเก่าบ้างนะครับมาให้ชมกันนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมนะครับกดไลค์นะครับกด Subscribe เพื่อเป็นแรงใจเล็กๆน้อยๆในการ เขี่ยกองประคองชีพหรือในการทำคลิปกันต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับผมเจอกันคลิปหน้านะครับ